ผมเป็นประชาชนที่เฝ้าติดตาม การเลือกสวมาตั้งแต่ต้น ระดับ อำเภอระดับจังหวัด นะครับติดตามมาตลอดแต่มาถึงเส้นทางสุดท้ายที่ผมมีความรู้สึกว่าการเลือกตั้งสวในครั้งนี้ ผมขาดความเชื่อมั่น ด้วยมีกระแสข่าวมากมาย นะครับมีกระแสข่าวมากมายนะครับว่ามันมีการฮั้วเกิดขึ้น และดูจากไทม์ไลน์ก็มีการฮั้วเกิดขึ้นจริงหรือไม่อันนี้เราได้ทราบข่าวมาแล้วจากผลโพลสำรวจจากสำนักโพล ก็มีการสำรวจว่า ประชาชน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มีความเชื่อว่ามีการฮั้วเกิดขึ้นจริง วันนี้ผมเดินทางมาในนามประชาชน กล้ารับรองได้ว่าผมเดินทางมาในนามประชาชนที่เฝ้าดูการทำงานของกกต.แต่ผมจะไม่พลาดพิงพิงถึงเพราะว่าเพื่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนรับทราบดีอยู่แล้วว่ากกต.ประเทศเราเป็นเช่นไร วันนี้ผมเดินทางมาเพื่อ ขอความกรุณาขอความเห็นขอความกล้าหาญชาญชัยของกระทรวงยุติธรรมนั่นหมายถึงท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมและท่านอธิบดี ดี เอส ไอ ตลอดจนพี่น้องสวสำรองทุกท่านที่เดินทางมาผมมาครั้งนี้อยากจะกราบเรียนว่าอยากจะมาให้กำลังใจท่านอธิบดี ดี เอส ไอ อยากจะมาให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมช่วยทำความจริงให้ปรากฏ ช่วยทำความจริงให้ปรากฏเพราะว่าการพิสูจน์ในครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ความกล้าหาญของฝ่าย ที่เป็นฝั่งที่มีอำนาจในการพิสูจน์นะครับและเป็นการพิสูจน์สวว่าที่มีการผ่านการเลือกตั้งมาสองร้อยท่านและตัวสำรองอีกหนึ่งร้อยท่านนั้นนะครับท่าน มาด้วยความบริสุทธิ์จริงไหมพระพุทธทาสได้กล่าวไว้ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้ทำผิดพรุ่งนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเพราะฉะนั้นสวที่ท่านเข้าสู่การดำรงตำแหน่งในวันนี้ถ้าท่านบริสุทธิ์ใจมาด้วยความบริสุทธิ์ใจขอให้ท่านจงอย่ากลัวแต่จะเป็นเครื่องพิสูจน์เสียมากกว่าว่าถ้า ดี เอส ไอ ทำงาน และพิสูจน์ได้ว่าท่านเป็นสวที่บริสุทธิ์จริงท่านจะมีแต่ความสง่างามเมื่อความจริงปรากฏความจริงเหล่านี้จะต้องเกิดจากคณะทำงานของกระบวนการยุติธรรมวันนี้ผมจึงขอโอกาสมาในนามประชาชนนะครับมาให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมและมาให้กำลังใจท่านอธิบดี ดี เอส ไอ ตลอดจนคณะทำงานนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนประชาชนนะครับ
ท่าน กับผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ครับวันนี้มายื่นหนังสือถึงท่าน รัฐมนตรีและท่านอธิบดีนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมเนี่ยเดินทางจากจังหวัดบุรีรัมย์มา จะปีหนึ่งแล้วครับเกี่ยวกับกรณีของการพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับสวสีน้ำเงินนะครับที่มีที่มาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ครั้นนะครับไล่เลียงไทม์ไลน์ตั้งแต่ออกกฎของ กกต.จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการตีเชงโยเกอะไรก็แล้วแต่ ผมก็เห็นว่านะครับกระบวนการของกกต.มันอาจจะเลยเส้นของการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือการดึงเชงของกกต.อาจเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการฮั้วหรืออังยี่ซ่องโจรอะไรก็ว่ากันไปนะครับอยากให้ทางหน่วยงานตรวจสอบกกต.นะครับว่าเป็นหนึ่งในกระบวนการไม่ว่าจะเป็นการกระทำผิดในฐานเป็นผู้ตัวการร่วมมาตรา แปดสิบสาม หรือสนับสนุนมาตรา แปดสิบหก ตามประมวลกฎหมายอาญาหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็หลายวันที่ผ่านมาตลอดเวลาตั้งแต่มีข่าวมาเนี่ยนะครับก็เห็นว่าการเคลื่อนไหวของกลุ่มสวบางกลุ่มในสภาผมไม่เห็นด้วยนะครับที่พวกคุณเนี่ยจะอาศัยความเป็นสวมาแถลงในนามสว ไม่ถูกครับ เพราะว่าที่พูดมาที่ตรวจสอบมาเนี่ยนะครับเรามุ่งเน้นไปเฉพาะสวที่มาที่มาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่าดึงสวที่เขามาโดยวิธีการปกติสายสะอาดมายุ่งเกี่ยวแล้วมาขู่จะฟ้องทั้งหน่วยงานทั้งประชาชนนั่นน่าจะหมายถึงทนายอั๋นบุรีรัมย์ด้วยกระมังนะครับผมก็ต้องเรียนว่าตัวผมทนายอั๋นบุรีรัมย์และพี่น้องประชาชนค่อนประเทศเป็นกำลังใจและยืนอยู่เคียงข้างท่านรัฐมนตรีและท่านอธิบดีครับขอบพระคุณครับ
ครับ <coughs>